วันนี้ตีสองกว่าๆของ เข้าสู่วันที่ 24 สิงหาแล้วนะครับ 24 สิงหาวันนี้วันเสาร์แล้วนะฮะ นี่ทีมงานที่ พาเราขึ้น Rinjani เขาเอาขนมปัง แล้วก็เป็นไข่ เอามาเสิร์ฟเรานะฮะ เราทานนี่เสร็จก็จะเดินขึ้นนะครับ ตอนนี้โต้งกำลังเตรียมตัว นอกจากไฟฉายแล้วก็ถุงมือเราก็ต้องมีเขาบอกว่าต้องมีเรนโค้ทด้วยใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ได้ยินอย่างนั้น
นะผมก็ได้ยิน <laughs> คนที่ไปก่อนบอกว่ามีเรนโค้ทเพื่อว่ามัน ยังไงไม่รู้ มันเปียกอะเนาะ ก็เตรียมตัวไปก่อนนะครับ ก็เนี่ย
ไม่อยู่
อยู่ในเต็นท์นะฮะเดี๋ยวสักครู่ก็จะออกไป
หนาวโคตร
วันนี้นอกจากจะ ไปเดินขึ้นปากปล่อง Rinjani แล้วก็ เขาว่าจะ อะไรล่ะ จะเดินไปทาง ยังไงฮะเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับ เฮ้ติดกล้วยไว้ด้วย ก็ นี่เป็นสติ๊กนะฮะ ไม้ค้ำระหว่างทางเดินนะฮะ โอเค